มาคำถามนี้ถามเกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับไม่รู้ว่ามีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างแล้วจะใช้ผลิตภัณฑ์ OperationBIM ได้หรือไม่ถ้าได้สีอะไร
ค่ะ ค่ะ
ปริมาณเท่าไหร่
กล้ามเนื้ออ่อนแรงนี่
บังเอิญไม่บอกด้วยนะว่าอ่อนแรงบริเวณไหนตรง
ที่
บริเวณไหน
ค่ะ
ไหน
จริงๆถ้าเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่เราเรียกว่า myasthenia gravis
ค่ะ
อืม
หรือ MG
อืม
นะฮะ
MG
ค่ะซึ่งอันเนี้ยสาเหตุ สำคัญก็คือระบบภูมิคุ้มกันเนี่ย มันสร้างภูมิเนี่ยไปปิดตัวรับตัวหนึ่งเอาไว้คือโดยปกติกล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะ
ครับ
ยืดหดได้คือจะหดตัวได้จะไม่อ่อนแรงได้เนี่ย
อืม คือยืดหยุ่นได้
มันจะสมองเนี่ยจะหลั่งสารตัวหนึ่งออกมาที่เราเรียกว่าอะเซทิลโคลีน
ครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะไปจับกับตัวรับพอไปจับกับตัวรับมันก็ทำให้กล้ามเนื้อหดตัวได้มีแรงใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะ
อืม
แต่คนที่เป็น myasthenia gravis ก็คือระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยสร้างภูมิขึ้นมาปิดตัวรับเอาไว้
เหมือนมีอะไรมาบล็อกเอาไว้
ตัว ค่ะอะเซทิลโคลีนก็มากระตุ้นไม่ได้เมื่อกระตุ้นไม่ได้กล้ามเนื้อมันก็ หดตัวไม่ได้มันก็อ่อนแรงไป
เหมือนไม่มีแรง
ค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้เราจะสังเกตได้ชัดครั้งแรกก็คือหนังตาตก
อ๋อ
หนังตาตก
หนังตาตก
ค่ะ
ผมตกทุกเย็นเลยฮะกินข้าวอิ่มนี่ตกตลอดเลยฮะ
อาจารย์แก่แล้วหนังตาก็ตกเหมือนกัน
คือ
เออ
ก็
จะผิดปกติเลยเหรอคะอาจจะเห็นด้วยทางสายตาเหรอคะ
ค่ะคือตามันจะปิดเลยอะค่ะตามันจะตกแบบเห็น
อ๋อ
เหมือนคนตาปรือนะ
ชัดเลยเหมือนคนตาปรือค่ะ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าง่วงหรืออะไรเป็น
ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เพราะกล้ามเนื้อมันไม่หดตัว
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะกล้ามเนื้อไม่หดตัวค่ะ
อืมค่ะ
อ๋อ
ก็อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเกิดที่แขนขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจะไม่มีแรงอะไรเงี้ย
อืมอืม
ค่ะ
ทีนี้มันจะมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงอีกชนิดหนึ่งซึ่งจะเกิดในคนสูงอา
ครับ
ค่ะ
ยุประมาณสัก60ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอันนี้จะเกิดเนื่องจากเซลล์ที่ควบคุมเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันเสื่อม
เซลล์ควบคุม
เซลล์ที่จะไปสั่งให้ที่จะหลั่งอะเซทิลโคลีนไปทำให้กล้ามเนื้อ
อืม อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
หดตัวเนี่ย
อ่าฮะ
คืออันนี้ไม่ได้ไปปิดกั้นแต่ว่ามันเสื่อมเอง
เซลล์ ไม่ได้ไปปิดกั้นแต่เซลล์เสื่อมเอง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็จะพบในคนสูงอายุ
ครับ
เนาะ เขาเรียกโรคนี้ว่า ALS นะฮะย่อมาจาก
อืม
Amyotrophic Lateral Sclerosis นะฮะหรือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ALS นะฮะ
จะเป็นในผู้สูงอายุ
มันไม่ได้เกิดที่กล้ามเนื้อโดยตรงเหมือน
อืม
ครับ
Myasthenia gravis จะเกิด
ค่ะ
อืม
ที่เซลล์ที่
เซลล์
นำคำสั่งไปนั่นน่ะส่งคำสั่งไปนะ
มันเสื่อม
มันเสื่อม
มันไม่ทำงานซะ
ค่ะค่ะ
อ่าฮะซึ่งเกิดจากอันนี้ก็คือเนื่องจากเซลล์เสื่อม
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการติดเชื้อหรือมีโรคอะไรต่างๆมันมีเกณฑ์อายุไหมฮะอาจารย์ว่าจะเป็นตั้งแต่ผู้สูงวัยตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ เขาบอกว่าอายุเฉลี่ยที่เป็นก็คือ60 ถึง 66นะคะ
60 ถึง 66
แล้วหลัง 66อะคะอาจารย์
ค่ะ
คือถ้าไม่เป็นก็ไม่เป็นเลย
ก็เป็นได้
ก็ไม่เป็นก็ไม่เป็นเลย
ถ้าไม่เป็นก็ไม่เป็น
อ๋
อ๋อ
ค่ะ
อ
เหมือนอย่างที่เราเห็นผู้สูงวัยบางคนที่แบบ
ค่ะ ค่ะบางคนอายุ 80อายุ
ไม่ชอบเดิน
อืม
80แล้วยังเดินออกกำลังกายได้อะไรเงี้ยเขา
ยังแข็งแรง
อ่าฮะ
ก็ยังแข็งแรง
การออกกำลังกายเป็นประจำจะช่วยไหมครับ
ก็น่าจะช่วยนะคะการออกกำลังกายนี่ช่วยได้ทุกอย่างอะนอกจากจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ยังทำให้สมองว่องไว
อืม
ไม่อัลไซเมอร์จะไม่กิน เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ค่ะ
นะคะมันอาจจะช้าลงไปนะคะ
อืม ชะลอการเสื่อมของเซลล์นั่นเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้ถ้าเป็นแล้วเนี่ย รับประทานบิมจะช่วยไหมฮะทั้งสองอาการเลย
ถ้าเป็น myasthenia gravis เนี่ยน่าจะช่วยได้เยอะนะคะ
อืม
เพราะว่ามันไปปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุล เพราะฉะนั้นการสร้างภูมิที่จะมาปิดตัวรับเนี่ย
ครับ
มันก็อาจจะลดลงก็ได้
อืมอืมฮึ
นะคะ
อืม
ซึ่งมันก็อาจจะช่วยเสริมทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นแต่สำหรับ
อืมฮึ
ALS นี่
ALS
ถ้าเป็นแล้วเซลล์ประสาทมันเสื่อมแล้วอย่างเงี้ยมัน
ค่ะ
อืม
ก็อาจจะแก้ไขยากนะ
ฟื้นยาก
มันยาก
ฟื้นยากค่ะ
แต่ถ้าป้องกันได้ไหมฮะอาจารย์
ค่ะ ก็น่าจะได้
ป้องกันไม่ให้เสื่อมได้ไหมคะ
น่า
ค่ะ
เออ
ได้ใช่ไหม
ก็น่าจะได้นะเพราะ
เออ
ค่ะ
ว่ามันทำให้หลอดเลือด มีความยืดหยุ่นมันก็จะส่งเลือดส่งอะไรไปเลี้ยง
ค่ะ
เซลล์ประสาทก็ จะไม่ขาดอาหารก็จะทำงานได้
อืม
ได้ปกติ
ดีได้เป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมฮึ แล้วถ้าเกิดจะให้เขารับประทานบิมเพื่อช่วยต้องใช้สูตรสีอะไรครับ
ก็น่าจะเป็นสูตรสีเขียวนั่นแหละค่ะ
สูตรสีเขียวนะฮะ
ค่ะค่ะ
รับประทานกันปริมาณเท่าไหร่ฮะอาจารย์
ก็ เช้าเม็ดเย็นเม็ดก็น่าจะโอเคละนะคะ
อืมค่ะ
อืมมีไหมฮะว่าในผู้สูงอายุเนี่ยรับประทานไม่ควรเกินเท่าไหร่
อ๋อไม่มีค่ะ
อ๋อ
ไม่มีเพราะว่าอันนี้เราเคยมีคนที่ทาน วันหนึ่ง11 12แคปซูล
ครับ
ก็ยังไม่เป็นไรก็ยังปกติแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องทานมากอย่างนั้นเพราะมันแพง
ปกติ
อืมอาจารย์ครับอย่างในกรณีกล้ามเนื้ออ่อนแรงของคนที่ยังไม่ได้สูงวัย
เปลืองค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้มีการติดเชื้อจากโรคอะไรต่างๆอาจจะเป็นนักกีฬา
ค่ะ ค่ะ
หรือกลุ่มคนที่ทำงานหนัก
ค่ะ
คนงานก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยทานจะช่วยเสริมมีพละกำลังอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะถ้าสมมุติว่าเป็น กล้ามเนื้ออ่อนแรงจากการทำงานเนี่ยนะ
อืมคือเมื่อยอ่ะ
เมื่อยอย่างเงี้ยมันจะช่วยได้
อ๋อ
อืม
นะคะน่าจะช่วยได้เพราะว่ามันทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีขึ้น
ช่วยได้เหมือนกัน อืม อืมฮึ
นะคะ การที่เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อก็ได้ถ่ายเทของเสียรับของใหม่เข้าไปกล้ามเนื้อก็จะฟื้นตัวเร็ว
ครับ อืมฮึ ก็แสดงว่ากล้ามเนื้อเนี่ยแล้วก็อวัยวะทุกส่วนของร่างกายจริงๆแล้วต้องมีส่วนเสริมนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็การปรับสมดุลของมันนั่นเองนะครับเมื่อร่างกายมันสามารถสร้างสมดุลได้อยู่ตลอดเวลามันก็จะไม่เกิดความผิดปกติของร่างกายนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะดีค่ะ